สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ มันต้องทำกับข้าวนะคะ ให้ญาติญาติทานนะคะ วันนี้ตื่นมาทำอาหารแต่เช้าเลย เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ทานจนดึกเลยค่ะ จนถึงเที่ยงคืน วันนี้ก็ทำกับข้าวอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกับข้าวนะคะ ดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ เงียบกริบเลย ฝนปล่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ เจ็ดโมงเช้า ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ เงียบมากเลยค่ะ นี่ติดกับสถานีรถไฟนะคะ ทุกคน ป่ะ ตอนนี้เราก็ไปทำลาซานญ่ากันเลยค่ะ เตรียมอาหารเที่ยงนะคะ
Che là
โอเค สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน วันนี้ญาติๆมาทานด้วย Buon Natale tutti
Buon Natale!
Auguri
Ma dove siamo ieri sera te qua?
นี่ค่ะทุกคนญาติๆมาทานด้วย เมนูที่วันทำวันนี้นะคะ นี่คุณลุงขอมา นี่
Devo controllare là.
นี่ค่ะ
Comunque.
Elena, la tiroide là.
โอเค สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตทานข้าวนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สมหวังทุกอย่างนะคะ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะคะ ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานช็อกโกแลต มีแต่คนตัวหุ่นดีๆ
Che Massimo sta aspettando.
นี่แหละค่ะครอบครัวเราปิดท้าย
Com'è?
Guido!
Ura.
Ce l'ho.
C'era.
เล่นเกม
Mamma ancora mi chiama creatura. Solo mamma mi può chiamare così.
ventuno. A femmina allora.
Ah, lo sa.
The Naked Woman.